สวัสดีครับ กับผม adisorn piengkes วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2563 ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ 14 ตุลา 2563 ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและถนนราชดำเนิน มีการถ่ายทอดสด ผ่าน ช่องทางทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook ทาง YouTube ประชาชนทั่วประเทศได้ชมครับว่า พี่น้องประชาชน ได้ไปรวมพลังกันเพื่อ ทำหน้าที่ประชาชนในระบอบประชาธิปไตย คือไปขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซะ เดี๋ยวนี้ก็เคลื่อนขบวนไป ล้อมทำเนียบรัฐบาลครับ อำนาจที่ ไม่ได้มาโดยความชอบธรรม ถึงเวลาที่เจ้าของอำนาจที่แท้จริงเขาจะมาทวงถามคืนครับ กับผมให้กำลังใจนะครับ คนไหนว่างก็ไปสนับสนุนกัน ไปพูดจา ให้ประเทศไทย มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ไม่รวมพลังโค่นไม่ได้แล้วครับขับไล่ไม่ได้ คนไหน ว่างไปให้กำลังใจนักศึกษาประชาชนคณะราษฎร และคนที่ไปชุมนุมทุกคนครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้ระมัดระวัง มีข่าวสารอะไรก็อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อต้องวิเคราะห์วิจารณ์เอาเรื่องต่างๆมาวิเคราะห์แต่ละวันแต่ละชั่วโมงเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ขับไล่นายกรัฐมนตรี คนปัจจุบันครับ ผมเขียนกลอน ให้เป็นกำลังใจนะครับเช้านี้ กลอน ขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เริ่มต้นยึดอำนาจเขามา แล้วปราบดาครองเมืองเรืองวิถี เผด็จการรัฐาธิปัตย์แสนกาลี อยู่ไม่นาน 5-6 ปีเอือมระอา เศรษฐกิจถดถอยจวนล้มละลาย ประชาชนจะอดตายหวาดผวา เพราะเอาโจรปล้นอำนาจครองพารา ได้เวลารวมพลังขับไล่โจร ออกไป ออกไปไล่ประยุทธ์ นักศึกษาเร่งรุดพร้อมกันโค่น ชูสามนิ้วปากร้องก้องตะโกน ประสานมือจับโยนประยุทธ์ออกไป ไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ที่จะมาขวางหน้ามวลชนได้ ประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตย มาใส่หัวพวกจันไร พ้นไทยแลนด์ มาใส่หัวพวกจันไรพ้นไทยแลนด์ครับ ขอให้กำลังใจนะครับ ขอให้กำลังใจ เราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เพื่อให้ทุกคนอยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ มีรัฐธรรมนูญที่ทุกฝ่ายยอมรับ ไม่ใช่ว่ามีรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ เอาวุฒิสมาชิกมายกมือให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ให้กำลังใจนะครับ สู้ๆพร้อมกันครับ ชู3 นิ้วเลยนะครับ ชู3 นิ้ว ไม่ว่าใครในโลกนี้ เราก็ชู3 นิ้วขับไล่ทั้งนั้นแหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ